เข็มสั้น
เต็มจัน
ชี้เลข
เพียงเก้า
เข็มยาว
เต็มดาว
ชี้เลข
เพียงเสาม
กลางวัน
การฟัน
ภาษาเขียน
การเขียน9 ตาตีตา15 ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด9 เปิด15 ตาตี
นาที
ตาตี
กลางคืน
ตามจริง
ภาษาเขียน
ตาเขียน26ตาตีตา15 ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด3
ทุ่ม
ทุ่ม15 ตาตี
เข็มสั้น
ฮะ
เข็มสั้น
เต็มตัน
ชี้เลข
เต็มเดิน16
เข็มยาว
ดินดาว
ชี้เลข
ดินเดินสี่
กลางวัน
จำยัน
ภาษาเขียน
ตามเขียน16ตาตีตา20 ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด16เปิด20 ตาตี
กลางคืน
ตาจริง
ภาษาเขียน
ตาเขียน23ตาตีตา20 ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด
5 ทุ่ม
ตาทุ่ม20ตาตี
เข็มสั้น
เต็มตัน
ชี้เลข
ดีเยอะ
เข็มยาว
วินดาว
ชี้เลข
ดีเยอะเก้า
กลางวัน
ตาฟัน
ภาษาเขียน
ตาเขียน6ตาตีตา45ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด6เบอร์25ตาตี
กลางคืน
ตาหนึ่ง
ภาษาเขียน
ตาเขียน18ตาตีตา45ตาตี
ภาษาพูด
ตาสามพูด
6 โมงเย็น
เออหนึ่ง
6 โมงเย็น
เบอร์หนึ่ง25ตาตี
เข็มสั้น
ฮะ
เข็มสั้น
เต็มตัน
ชี้เลข
ตี16
เข็มยาว
ยิงดาว
ชี้เลข
ตี3
กลางวัน
ตาวัน
ภาษาเขียน
ตาเขียน13 ตาดีตา20 นาที
ภาษาพูด
ตามตามพืช
บ่าย 1 โมง
ตามเรียนเบอร์20 นาที
กลางคืน
ตามจริง
ภาษาเขียน
ตามการเขียน
1 นาฬิกา
จริงตาตา20 นาที
ภาษาพูด
ตามตามพืช
ตี 1:40 นาที
ตี1:40
นาที
นาที
เข็มสั้น
ติมจัน
ชี้เลข
ติมเดือน21
เข็มยาว
ติมดาว
ชี้เลข
ติมเดือน3
กลางวัน
กลางวัน
ภาษาเขียน
ตามการเขียน16 นาฬิกา15 นาที
ภาษาพูด
ตามตามพืช16
โมง
โมง15 นาที
กลางคืน
กลางคืน
20 ภาษาเขียน
ฮะ
ภาษาเขียน
ตามการเขียน
23 นาฬิกา
23 นาฬิกา
15 นาที
15 นาที
ภาษาพูด
ตามตามพืช
5 ทุ่ม
ตามรุ่น
15 นาที
15 นาทีสบายเป็นที่ห้า